ก็เป็นคำสั่งในการเปิดปิดอุปกรณ์ smart home ต่างๆ ก็ได้นะ ข้างล่างเนี่ยมันกวาดหมดเลยนะครับ ในระยะ 180 องศา แล้วก็ลงข้างล่าง 7 เมตรอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแพลตฟอร์ม smart home ที่ดังมากในช่วงนี้นะครับผมนั่นก็คือ Tuya Smart Life นะครับหรือว่า Smart Life นะครับแล้วก็ที่ผมได้รีวิวไปใช่ไหมนี่ตัวโปรเจคเตอร์อันนี้นี่นะครับตัวนี้เลยผมก็ได้ใช้แอป Smart Life ใช่ไหมดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาสร้าง Smart Home ด้วยแพลตฟอร์มเนี่ย basic เริ่มต้นเลยเราจะต้องมีอะไรบ้างนี่อย่างแรกเลยนะครับอุ้ยขอถอดปลั๊กตัวเล็กมากๆ นี่ Wireless Smart Gateway นั่นเอง ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Hub หรือ Gateway ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Zigbee ต่างๆ ใช่ไหมสำหรับแอป Smart Life หรือว่า Tuya นั่นเอง ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเสียบสายแลนก็ใช้เป็นสาย USB ทั่วไปนะแล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ด้านหลังตรงนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนิดเดียวเองโคตรเล็ก แต่ว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้มากกว่า 60 อุปกรณ์เลยนะ อันเล็กแต่ทรงพลังมาก เดี๋ยวผมขอมาเสียบแล้วก็ใช้งานดูกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีบ้าน
Okay.
smart home แล้วก็สร้าง automation เนี่ย อันนี้คือแกนหลักของเราเลยนะครับ แล้วก็เสียบสาย power เข้าไปนะครับ แล้วก็มาแล้วนะครับผมจะมีไฟสีน้ำเงินแล้วก็ไฟสีแดง มันจะบอกสถานะ Wi-Fi กับบอกสถานะ Zigbee นะครับ แล้วก็ภายในกล่องนะครับเขาก็จะมีสาย USB แล้วก็ Type A มาให้เรานะครับ ก็จะเป็นสายปลั๊ก power ทั่วไปนะครับผม แล้วก็จะมี user manual มาให้ด้วย แล้วก็จะมี QR code ให้สแกนไปดาวน์โหลดแอป Smart Life มานั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมแอป Smart Life ด้านซ้ายบนสามารถใช้กับแอป Tuya ก็ได้นะ แต่ว่าเราจะมาใช้กับแอปนี้ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมมีตัวนี้อยู่นะ เนี่ยเห็นไหมเปิดเข้ามาก็เจอเลย อันนี้จะเป็น Zigbee Wireless Gateway นะครับ นี่กดเข้ามาก็จะเจอ online device อยู่ 1 ชิ้นนะครับ นั่นก็คือ Security Remote Controller อันนี้นั่นเอง นี่นะครับผม คืออันเล็กกระทัดรัดแล้วก็พกพาง่ายมากๆ อันนี้ผมได้เชื่อมต่อแล้วก็ลองเล่นมาแล้วนะครับผมเรามาดูตัวกล่องของเขากันเลยดีกว่า ภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือ แต่ว่าอันนี้จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเขาก็จะมีเข็มจิ้มซิมแต่ไม่มีซิมให้จิ้มนะ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับจะเป็นที่ห้อยกับกระเป๋าตังค์หรือว่าที่ห้อยกับกระเป๋ากางเกง หรือห้อยกับอะไรก็ได้ ก็คือมันจะมีที่ห้อยอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวนี้อีกทีนึงนะนี่เดี๋ยวให้เล่นๆดูก่อน อันนี้สมมุติว่าผมอยู่ในบ้านปุ๊บเห็นไหมไฟมันก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกจากบ้านกด turn off หรือว่ากดล็อกบ้านปุ๊บไฟมันก็จะดับเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟที่ผมมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวเรามาลองดูไฟจากแอปตัวนี้กันหน่อยดีกว่าว่าน่าใช้แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่แลมตันนะครับ
Okay.
10 วัตต์ประหยัดพลังงาน Smart Wi-Fi Bulb Multi Color 16 ล้านเฉดสีด้วยกันนะครับ มาดูที่เขาไฮไลท์ข้างกล่องกันหน่อยดีกว่า ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเชื่อมต่อ ก็แปลว่าสามารถใช้ Wi-Fi เชื่อมต่อกับแอปได้เลย Multi Color RGB ปรับความสว่างได้ ตั้งค่าเวลาเปิดปิด ควบคุมด้วยเสียง แล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ โอ้ แสดงว่าจะต้องเร็วมากแน่ๆ นี่เปิดเข้ามาชึบ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ มี QR code ให้ดาวน์โหลด น่าจะใช้งานไม่ยาก เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้วหลอดไฟแล้วก็หัวปลั๊กนั่นเอง เรียบร้อย แล้วก็หมุนเข้าไป มันน่าจะติดเลยนะ เห็นไหมติดเลยโอ้โหหน้าผมหายไปเลย เรามาเชื่อมต่อในแอปกันหน่อยดีกว่า เนี่ยมันก็กระพริบนะครับ น่าจะเป็นสัญญาณในการเชื่อมต่อแล้วแหละ เรามาดูในแอปกันหน่อยดีกว่า เราก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ชึบแล้วก็ auto scan นะครับ นี่ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะ เจอแล้วแลมตัน go to add แล้วก็ใส่ password Wi-Fi ของเรานั่นเอง เลยกระพริบและน่าจะค้นพบอุปกรณ์แล้ว ปกติแล้วเนี่ย Wi-Fi ผมก็จะค้างเอาไว้ที่ 2.4 GHz นะครับ เวลาเราสร้างบ้าน Smart Home เนี่ย เพราะว่ามันจะมีหลาย ๆ Product ที่ยังไม่รองรับ 5G นะ
Okay.
อันนี้ก็ค่อนข้างเร็วมาก โอ้โห นี่พูดปุ๊บพุ่งเลย 100% ทันทีทันใดอยู่ Living Room นั่นเอง เสร็จสมบูรณ์ ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนี่ยหน้าผมนี่หายไปแล้ว รีบปิดอย่างไวเลย อ้าวมาแล้ว อันนี้ก็ภายในแอปนะครับผมตรงข้างล่างกดปิด นี่ก็ปิดไปเลยนะครับ หลังจากที่กดปิดไปปุ๊บ มันก็updating เลยนะครับ น่าจะอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ของตัวนี้อยู่นะ นี่กดเข้ามาก็จริงอย่างที่บอกเลยนะครับ มันก็ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองกันใหม่ดีกว่าตะกี้กดปิดปุ๊บอัปเดตเฟิร์มแวร์ปั๊บเลยไม่ยอมให้เรากดเปิดนะครับ เรามาลองดูกันอีกรอบกดเปิดชึบก็เปิดเลยนะครับ กดปิดปุ๊บนี่เรียบร้อย เรายังสามารถมาเลือก color temperature ก็ได้นะครับ หรือว่าความอุ่นของสีอุณหภูมินั่นเองนี่ สีแดงแล้วก็สีเย็น เราก็ยังสามารถเลือกสีได้ 16 ล้านเฉดสีจากในนี้เลยนะ
Okay.
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น scene สามารถตั้งได้นะครับ ก็จะเหมือนกับตัวนี้เลยนะที่เราสร้าง scene เอาไว้ แล้วก็ music สามารถให้มัน flow ตามเสียงพูดเราก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมผมพูดไปเรื่อยๆ มันก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็น basic ที่ตัวหลอดไฟสามารถทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะมาสร้าง scene หรือว่าจะมาสร้างระบบอัตโนมัติลองดูกันเลยดีกว่าตะกี้ผมสร้างกับตัวนี้ไปแล้วใช่ไหม เราลองมาเพิ่มอันนี้หน่อยดีกว่าชืบนี่ตัวนี้นะครับ กดปลดล็อก อันนี้คือกดล็อกนะ อันนี้คือปุ่ม SOS เดี๋ยวผมลองกดให้ดูชึบมันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาในหน้ามือถือผมเลย แต่ที่จริงพวกเนี้ยเราสามารถ custom ได้หมดเลยนะ เอาไว้ใช้เวลาเราออกไปข้างนอกบ้าน ถ้าเกิดว่าเราเหน็บไว้ในตัวเนี่ยก็ล็อกบ้านเปิดบ้านหรือว่าตอนอยู่บ้านก็กดล็อกประตูอะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพกไปข้างนอก เอาไว้อยู่บ้านเนี่ย ก็เป็นคำสั่งในการเปิดปิดอุปกรณ์ smart home ต่างๆ ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็มาตรงอัจฉริยะตรงกลางนะครับ กดเครื่องหมายบวกขวาบนตรงนี้ชึบแล้วก็ when device status change นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวสั่งงานนะ ก็มา security remote controller พอกดเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมี alarm switch battery level แล้วก็ arm mode นะครับ arm mode เนี่ยก็คือปุ่ม arm home ข้างบนแล้วก็ด้านขวานะครับ จะเป็น disarm ด้านซ้าย arm away ส่วนด้านล่างเนี่ย SOS เนาะโอเค เราเอาเป็นแบบว่ากดเปิดตรงนี้ชึบก็เป็น disarm นะครับเราจะให้มันทำอะไรก็กด run the device นะครับผมเราจะให้หลอดไฟติดแล้วกันก็เป็น switch แล้วก็กด on บันทึก แล้วก็เรียบร้อยแล้ว ที่จริงเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนสี เปลี่ยนความสว่าง หรือว่าตั้งเวลาก็ได้นะครับ เราก็กดถัดไปแล้วกัน เราแค่จะให้มันเปิดนั่นเอง กดบันทึกเรียบร้อย ลองดูกันเลยดีกว่านะครับผม กดด้านขวา ไอ้2ตัวนี้มันก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ปุ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเราจะปิด เดี๋ยวกดปิดตัวนี้ไปก่อน อันนี้ปิดหน้า home เรียบร้อยแล้ว พอดีผมมี scene อันนี้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็อยากจะ add ตัวเนี้ยไปใน scene นี้ด้วย เราก็มากดตรง scene ของโปรเจคเตอร์นะครับ อันล่างสุด arm away นี่แล้วก็แก้ไขนะครับ แต่ว่าเราจะมาเพิ่ม condition กด task ตรงนี้กดบวกนะครับ run the device แล้วก็ให้เป็น lantern ตัวนี้มากดปิดนั่นเอง switch แล้วก็ switch off นะครับ กดบันทึกเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เพิ่มไปใน scene ที่เรามีอยู่แล้วนะ ตอนแรกเนี่ยผมสร้างให้ดูเป็นไง ครบ 2 แบบเลย ลองกดเปิดดูก่อน แล้วก็กดปิดนี่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของระบบอัตโนมัตินะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นอัตโนมือใช่ไหมไม่ใช่อัตโนมัติเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากสร้างบ้าน home automation หรือระบบอัตโนมัติที่แท้จริงเนี่ย อุปกรณ์ 2 อย่างนี้ที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือ door sensor window sensor นั่นเองนี่เราก็จะมี motion sensor นะครับ อันนี้เป็น PIR หรือ infrared นะครับ หลักการของมันก็คือการจับความร้อนนะครับ ก็เวลามืดอะไรอย่างเงี้ย เอ้า แต่ทำไมมันยังมองเห็นหรือว่าสามารถเปิดไฟได้อีก เพราะว่าเวลาเราเดินผ่านมันก็มีความร้อนนะ เรามาเริ่มจากตัว door window sensor กันเลยดีกว่า อุ้ย นี่ user manual เป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็จะมี QR code ให้ดาวน์โหลดแอปเหมือนเดิมนะครับ แต่เพื่อนไม่น่าเห็น เดี๋ยวเรามา install กันเลยดีกว่านะครับผม อันเนี้ยข้างหลังก็จะมีกาวสองหน้านะครับ ให้เรามาติดกับผนังประตู หรือว่าเอาไปติดกับหน้าต่างก็ได้นะ แต่ผมเนี่ยจะมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ก่อนที่จะ install นะครับผมมันจะมีปุ่มตรงนี้เอาไว้กด reset นะครับ นี่ครับผมมันก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นมา แล้วก็จะเป็นสีฟ้ากระพริบนะ พร้อมเชื่อมต่อแล้ว อุ้ย ลองดูกันเลยดีกว่าน่ะเราก็มาตรง auto scan นะครับ อันเนี้ยมันก็จะเป็นทั้ง Bluetooth Wi-Fi แล้วก็ Zigbee Wireless Device หมดเลยรวมกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไป auto หรือว่าไปหาใน hub นะ แค่มากดตรง auto scan เนี่ยมันก็เจอเลย กดถัดไป Living Room นะครับ เสร็จสมบูรณ์จัดมา นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ในหน้าหลักของเรานั่นเอง ทุกอย่างอยู่ Living Room หมดเลย Door Sensor off อยู่นะครับ เราลองมา on กันหน่อยดีกว่า คือเอามันแยกจากกันน่าจะเห็นอยู่นะ ชึบนี่มันก็ขึ้น separate หรือ on มีแจ้งเตือนมาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ off ปุ๊บ เรียบร้อย น่าจะเห็นจากหน้าต่างอยู่เนาะ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆหน่อยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีลูกศรนะครับ ว่าด้านไหนอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่น่ามองเห็นมันขาวมาก เนี่ย ปุ๊บเข้า โอ้โห ก็จะรวดเร็วทันใจนะครับ เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบ Zigbee ก็เชื่อมต่อกับ hub หรือ gateway ตัวนี้ใกล้แค่นี้เอง ไม่จำเป็นต้องไป cloud เลย แล้วในนี้ก็จะมี history ที่สามารถดูได้นะครับผมว่าเปิดปิดไปตอนไหนแล้วเนี่ย แล้วก็จะมี notice นะครับผมน่าจะเป็น turn on กับ turn off เนี่ยแหละแต่ในแอปมันไม่ได้เขียนมาให้ ไม่เป็นไร แล้วก็มี battery level ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากดเข้ามาตรงขวาบนนะครับ นี่มันก็จะบอกว่ารองรับ Alexa กับ Google Assistant ใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวผมลองเชื่อมต่ออุปกรณ์ให้ครบกันหน่อยดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมก็จะเป็นตัวนี้ PIR หรือว่า motion sensor นั่นเอง โอ้ยชุบ โอ้โหทำไมตัวนี้มันดูแน่นหนา โอ้ล็อก 2 ชั้น นี่ความดีงามของเขา นี่ก็คือมาพร้อมฐานเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อฐานแยกนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแปะไปกับกำแพงปุ๊บ มันสามารถโยกมาแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็หมุนปุ๊บ นี่เป็นไง ดูกับหัวอย่างนี้ก็ได้ แต่ปกติแล้วก็ไม่ทำแบบนี้ก็คือแปะไปกับกำแพง แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยระยะมันเนี่ยเกือบ 180 องศาเลย แล้วก็พุ่งหรือว่าตรงเนี่ย 7 เมตรนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เงยเยอะนะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันกวาดหมดเลยนะครับ ในระยะ 180 องศา แล้วก็ลงข้างล่าง 7 เมตรอะไรอย่างเงี้ย ลองเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานกันหน่อยดีกว่า ขึ้นมาแล้วกระพริบแล้วก็กด auto scan มาแล้ว PIR กดถัดไป โอ้โหตะกี้แจ้งเตือนกันพอดีเลย เสร็จสมบูรณ์นะครับผม เท่านี้เราก็สร้างบ้านอัตโนมัติ หรือว่าอัจฉริยะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ someone move ตอนนี้มันก็ detect แล้วนะ ตัวนี้เท่าที่ผมจำได้มันจะต้องรอ 1 นาทีนะ มันจะเซตเป็นโหมด idle หรือว่าจะเป็นพร้อมจับอีกรอบหนึ่งนั่นเอง เอาไว้บน gateway เลยแล้วกัน เราก็จะมี history ด้วยนะครับผมว่าจับการเคลื่อนไหวได้เนี่ยตอนไหนนั่นเอง แล้วก็ขวาบนบวกเหมือนเดิม ก็จะเขียนว่ารองรับ Alexa นะครับ Google Home เราหายไปเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ตอนเราเชื่อมต่อมันเป็นโหมด idle และเราลองเอามือเข้าไปดูหน่อยดีกว่า ว่าจะตรวจเจอหรือเปล่า ชืบนี่เป็นไง แล้วก็มีสัญญาณเตือนมาให้เราด้วยนะครับเผื่อโจรเข้าบ้านเนี่ยเปิดไฟนิดนึงนะครับผมลองเซตกันหน่อยดีกว่า อัจฉริยะขวาบนบวก ถ้าเกิดว่ากำหนด device status change door sensor นะครับผม PRM switch ก็ถ้าเกิดว่า door sensor open นะครับ เราจะให้มันทำอะไร เราก็จะให้ไฟดวงนี้ติดนั่นเอง run the device แลมตันเนี่ยติดขึ้นมา switch turn on ถ้าเกิดว่าผมไปเร็วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ลองกอเป็น 0.75 ก็ได้ พอดีลืมตัวไปหน่อยตะกี้ผมกดถัดไปนะ แล้วก็กดบันทึก ชึบ เรียบร้อยกด yes นะครับอันตะกี้คือจะให้มันแจ้งเตือนหรือเปล่า
Okay.
ลองดูกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันจากกันตัวนี้มันจะต้องติดนะครับแลมตันของผมเนี่ย ชึบ แล้วก็ลองมากดปิดจากตัวแอปก็ได้นะชึบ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 แล้วก็กดปิดนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลองมาตัว PIR หรือว่าตัว motion sensor กันหน่อยดีกว่า โอ้โหครบเซตอยู่ตรงนี้หมดเลย น่าจะมองเห็นกันนะครับ อันนี้กินที่ไปครึ่งหนึ่งแล้ว PIR sensor อัจฉริยะกดขวาบนบวกนะครับ แล้วก็ when device status change นะครับจะให้มันทำอะไรตัวนี้ state ละกัน ถ้าเกิดว่า motion detect ระยะเวลา แล้วก็ no person ระยะเวลา อันนี้ก็เอามาตั้งเป็นซีนห้องน้ำง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง motion detect อันนี้ แล้วก็ no motion detect เป็นระยะเวลา 5 นาที ก็ให้ไฟมันปิดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นซีนทั่วไปที่ผมใช้ในห้องน้ำเนาะ แต่นี้ผมลองก่อน
Okay.
motion detect เนี่ยให้มันทำอะไรก็เป็น run the device แล้วก็ start projector แล้วกัน ลองเปลี่ยนบ้าง turn on ชึบเป็น on ละกันให้มันเปิด ถัดไป เรียบร้อยบันทึกนะครับ กด yes ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม มีมือเข้ามาปุ๊บ นี่ก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะ พร้อมกับข้อความแจ้งเตือนให้เราด้วย แล้วก็คู่นี้ที่คราวที่แล้วผมรีวิวไปใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนหลอดไฟธรรมดาเนี่ยให้เป็นหลอดไฟที่เราสามารถควบคุมสีได้แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปฉายนะครับ มันจะสวยมากๆ คือแบบไม่ต้องสีเดียวกันก็ได้ แล้วห้องมันจะสวยขึ้นกว่าการปิดแสงแล้วก็ใช้แค่ตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูรีวิวก็นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาปิดแบบ manual ไปก่อน ชึบเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะหรือว่าเซตเริ่มต้นที่เราเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับผม แล้วมันยังมีอุปกรณ์อื่นๆ ที่เราสามารถทำได้หรือว่า add ไปได้เนี่ยอีกเยอะมากๆเลย ผมจะมากดให้ดูนะครับ กดขวาบนบวกนี้ แล้วก็เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาไล่ให้ดูหลาย ๆ ชิ้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มีหลายชิ้นพร้อมกันมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากดูข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget เจ๋ง ๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย